ไฮไลท์ของบูธฮุนไดในปีนี้นะครับต้องเป็นรถยนต์ไฟฟ้าอย่างแน่นอนครับและคันที่มาโชว์นี่คือ ioniq 6 คันนี้ไม่ขาย ส่วนคันที่จะขายเนี่ยอยู่ทางโน้น ioniq 5 พาผมไปดูเลยครับ ioniq 5 นี่บอกราคาไว้ตรงนี้นะครับจะอยู่คร่าวๆ1ล้านกว่าบาทนะครับไม่เกิน2ล้านนะผมว่ามันดูแปลกๆดูล้ำๆตรงเนี้ยความสวยเป็นเรื่องนานาจิตตังมันดูมีความเป็นอวกาศมีความล้ำยุคล้ำสมัยไฟหน้าเป็นทรงสี่เหลี่ยมแปลกตาแปลกมากดีไซน์แปลกมากข้างในนี่เป็นโปรเจคเตอร์ส่วนที่คุณเห็นอยู่นี่เป็น LED นะครับและเส้นสายตรงนี้ก็จะเป็นดวงไฟด้วยถ้าขับกลางคืนเนี่ยจะดูล้ำๆอย่างแน่นอนครับเซ็นเซอร์มีด้วยกัน4จุดนะครับเรดาร์ไม่เห็นแต่ไม่แน่อาจจะเป็นตรงนี้ส่วนนี้คือกล้องนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีรูระบายอากาศที่ดูดอากาศเข้าไประบายลมนะครับมีกล้องสำหรับ ADAS 1 ตัวอยู่ทางด้านหน้าด้านบนนี้ไม่ได้เป็นกล้องคู่นะครับสีนี่เป็นสีแบบสีด้านเลยสวยดีผมชอบอะ สีด้านแบบนี้สวยครับล้อแม็กเป็น Michelin Pilot Sport EV นะครับตอนนี้ยางสำหรับรถ EV ก็พัฒนาขึ้นเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะหลายๆรุ่นเป็นยางเฉพาะของ EV ดูลายล้อนี่ตามหลักอากาศพลศาสตร์ครับช่วยให้ไหลโฟผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับดีไซน์ทางด้านข้างเป็นรถในสไตล์ของแฮชแบ็กครับความสูงเนี่ยสูงไม่มากนะแต่ว่าตัวใต้ท้องนี่ถือว่าสูงอยู่ในระดับที่ไหวนะแบตเตอรี่แม้จะวางใต้ท้องแต่ถามว่าดูแล้วจะคูดไหมไม่นะครับเพราะว่าขอบข้างเนี่ยสูงกว่าตัวระดับต่ำสุดของแบตนะครับนี่ตรงนี้ถ้าโดนจะโดนด้านข้างตรงนี้ก่อนยกเว้นแต่จะเป็นแง่งจริงๆนะครับ มือจับมีดีไซน์นะดูสิเขาซ่อนไว้ในนี้ได้สวยงามครับทางด้านหลัง เหมือนตาหมากรุกเลยไฟนี่เป็น LED นะครับมีลูกเล่นหลายจุดหลายอย่างดูแล้วเจ๋งอะดูแล้วแปลกตาดีครับผมจะพยายามหาที่เปิดก่อนคิดว่าอยู่นี่ เจอแล้ว ซ่อนอย่างดีครับ โอ้ใหญ่เหมือนกันครับ ใหญ่เลยนะนี่ โอ้โห ไม่เล็กครับไซส์เนี่ยคุณดูขาผมยาวไปจนสุดนู่นเลยใหญ่กว่าตัว Hyundai Creta อีกนะ นี่ ว้าว แต่อาจจะอยู่ไม่ได้เพราะว่าเป็นรถแบบแฮชแบ็กเนี่ยท้ายเขาจะตัดลาดลงมา การชาร์จไฟอยู่ทางด้านหลังนะมีทั้งชาร์จเข้าแล้วก็ชาร์จออกคือสามารถต่อเป็น V2L คือสามารถเปิดเพลงได้คือปล่อยไฟออกได้นะครับดูภายในกันว้าว ล้ำๆเลยครับอุ้ยงานเนียนดี ผมชอบมาก พวงมาลัยล้ำสมัยและดูแปลกตา เพราะว่าจุดใหญ่จะอยู่ไปอยู่ข้างบน และมีปุ่มแค่ 4 ปุ่มเท่านั้นตรงนี้แบ่ง 2 ซ้ายขวานะครับ ไม่มีฟังก์ชันอะไรที่ให้เราเห็นเลยนะครับ ตอนนี้ระดับแบตเตอรี่อยู่ที่ 54%นะครับ แล้วก็บอกว่า transfer แบบ V2L ที่ผมบอกครับ จอเป็นจอทรงยาว เป็นจอคู่ ดูล้ำสมัยดี เกียร์อยู่ที่มือตรงนี้ ออกแบบดีครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยวต่างๆอยู่นี่อยู่ที่มือนี่เหมือนกัน แต่เกียร์มาอยู่นี้นี้ดี ไม่ต้องกลัวว่าจะสับสนนะ เพราะเวลาเราขับเราจะต้องเอามือไว้ที่ 6 กับ 9 นาฬิกาแบบนี้ครับ ขอปิดนิดนึง โอ้แผงข้างตรงนี้เป็นเหมือนคาร์บอนไฟเบอร์ครับ มีไว้ช่วยลดน้ำหนักแล้วก็เป็นดีไซน์ที่สวยงามดี ชอบอะงานเนียน ผมชอบงานเนียนๆแบบนี้นะ นี่ที่เท้าแขนมีที่เก็บของด้วย ทรงสูงอย่างนี้ซ้ายขวานี่เท่ากันด้วยนี่เป็นการออกแบบดีไซน์ที่ดี และที่เก็บของตรงกลางนี่ก็ใส่ของได้เยอะดีครับ มีที่ชาร์จแบตแบบ USB Type A 2 จุด และที่วางแก้วน้ำก็เป็นดีไซน์ที่ดี light ตรงนี้เราสามารถที่จะขยับจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ หรือจากตำแหน่งคนนั่งมาเป็นคนขับได้ มีไว้ทำไมง่ายๆเลยสมมุติถ้า ในอนาคตเป็นรถแบบอัตโนมัตินะ มีระบบขับเคลื่อนขับขี่อัตโนมัติ เราอาจจะสลับคนขับกันก็ได้นะ ระหว่างนั่งอยู่อย่างเงี้ยไม่มันอันตรายเกินไปครับ แอร์ช่องแอร์อยู่ตรงกลางแบบนี้ดีครับนี่ ดีไซน์ดีอะสวยน่ารักขายจริงนะ ถ้ามาขายในเมืองไทยนะ อยู่สักล้านกว่าบาทอุ้ย แปลกว่ะ นี่ ที่เก็บของปกติเราแค่เปิดมาอย่างนี้ อันนี้เปิดแบบดึงเป็นเหมือนลิ้นชักออกมา โอ้ ดีเลยครับ นี่ เดี๋ยวผมทำให้ดูว่าเวลาถ้าสมมติเราขยับนะ เราจะขยับได้ไหมเนี่ยพอมันไม่มีคอนโซลกลางเนี่ยเราขยับซ้ายมาขวาขวามาซ้ายได้อย่างง่ายๆแบบนี้นะครับ ด้านหลัง ตัวรถไม่ใหญ่แต่ประตูเปิดกว้างนะ ดูสิ กว้างเลย นี่ครับ เฮ้ยกว้าง พื้นที่กว้าง แล้ว คุณดูพับเบาะได้ มีช่องแอร์อยู่ที่ตรงเสา B ด้วย ตรงกลางนี่ไม่มีช่องแอร์แต่จะมีที่เสียบ USB 2 จุดนะครับ เดี๋ยวขยับไปทางนี้เพื่อให้ดูว่าที่เท้าแขนก็มีด้วย นี่ วางแก้วน้ำได้แต่ไซส์เล็กนิดนึง ม่านมีครบ ถือว่าเป็นรถที่ไซส์ compact แต่ได้ option ฟังก์ชันต่างๆ ครบเลย หลังคาเป็น glass roof นะ panoramic glass roof ไม่สามารถที่จะ เปิดได้นะครับ เท่าที่ผมดูตรงนี้นะ แต่ว่าเรามีม่านปิดไม่ต้องกลัว ถ้ามาขายจริงเมืองไทยนะ ตีราคาไว้ตรงนี้นะ สัก1.5 ล้านนะกำลังสวยเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่รู้ เพราะว่าจุดใหญ่ใจความสุดท้ายแล้วอ่ะก็คงเป็นเรื่องของขนาดของมอเตอร์ แล้วก็ขนาดของแบตเตอรี่นะครับสำหรับหัวใจในการขับเคลื่อนนะครับ ก็จะมีด้วยกัน 2 ทางเลือกหลักก็คือรุ่นมอเตอร์เดี่ยวกับรุ่นมอเตอร์คู่นะครับ มอเตอร์เดี่ยวจะมี 2 พละกำลังคือ 170 แรงม้าและ 217 แรงม้า อันนี้คือสเปคในต่างประเทศ ส่วนรุ่นมอเตอร์คู่นั้น 305 แรงม้า แบตเตอรี่มีให้เลือกด้วยกัน 2 ขนาดคือ 58 กิโลวัตต์อาวกับ 72.6 กิโลวัตต์อาวระยะทางวิ่งไกลสุดมากกว่า 400 กิโลเมตรนะครับ ก็รอลุ้นกันว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นขายในประเทศไทยแล้วเนี่ยจะมาด้วยสเปคไหนขับเดี่ยวหรือขับคู่ ขับเคลื่อน 4 ล้อ หรือขับเคลื่อน 2 ล้อ รอเลยครับล้านกว่าบาทอย่างแน่นอนปีหน้าได้เจอกันสำหรับ Hyundai Ioniq 5 ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขออนุญาตลากันแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ